สวยหล่อเหมาะสมค่ะ เวียร์และเบลล่าแต่งชุดไทย ภาพเซตนี้นึกว่าเป็นพรีเวดดิ้งค่ะ เป็นนางเอกสาวดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งคนค่ะสำหรับสาวเบลล่าราณีแคมเปญที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีนหวานกับพี่เวียร์อยู่เรื่อยๆ ทั้งแซวทั้งไปโผล่ในช่อง YouTube หรือคอมเมนต์หวานผ่านทาง Instagram ก็มีออกมาให้เห็น แถมในตอนนี้ทั้งคู่คบกันมายาวนานถึง 8 ปีแล้วด้วยค่ะ และล่าสุดค่ะทั้งคู่ก็ได้ร่วมงานคู่กันอีกครั้ง เป็นการถ่ายแบบปฏิทินปีใหม่ในธีมชุดไทย เรียกได้ว่าหวานน่ารักอย่างกับพรีเวดดิ้งเลยล่ะค่ะ